รอท่อนฮุกค่ะ
เออเราท่อนฮุก
오빤 강남스타일
เออ เอ้ย เอ๊ะ
อยากเก็บของหนู
เอออยากเก็บของหนูไป
<laughs> เล่นด้วยกันเนาะอ่ะงั้นเป็น
ติดของเล่นน่าดูเลย โอเค ไหนไหน <laughs>
오빤 강남스타일
ครับผมเรียกได้ว่าสร้างสีสันให้กับท่านผู้เกียรติในในงานนี้นะครับ
อ่า
อ่า โอเค <laughs>
อ่ะเราจะปล่อยเวทีให้น้องมาลีเต้นไปก่อนนะคะ
เราปล่อยเวทีให้น้อง ถ้าทางจะชอบเต้น
ชอบมาก
ครับ ในอนาคตจะต้องแบบเป็นนักเต้น
ใช
มืออาชีพแน่
่
บางวันก็เต้นจนหลับไปเลยค่ะ
เอาเต้นจนหลับ
ๆอ๋อเต้นจนแบตหมดเต้นจนแบต
มีไปฝันไปเต้นไหมคะ มีละ
อ่ะลุกเลย
อ่ะลุกเร็วค่ะเร็วเลยค่ะ
มีละเมอเต้นบ้างไหมคะ
ไม่ไม่
อ่าไม่
อ้าวพร้อม
อ่าจะลอง
อ่ามาแล้วมาแล้วเครื่องติดแล้ว
มาแล้วค่ะเครื่องติดแล้วค่ะ
<laughs>
อ่าครบ
อ่า
cover ด้วยค่ะคุณ
cover cover dance ด้วยนะ
อ่า
เอขอเสียงปรบมือให้น้องมะลิด้วยครับ
อ่ะปรบมือ ขอบคุณค่ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่าเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
ต่อค่ะ
อ่าเล่นของเล่น
ก็มีของเล่นก็จะเล่นอยู่อย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
อ่าครับแล้วก็ขออนุญาตถามคุณโบต่อนะครับแล้วก็ อยากจะให้คุณโบนะครับฝากอะไรให้กับเยาวชนนิดนึงครับเกี่ยวกับการศึกษาในระดับ
อ๋อ
อืม Fighting
อ่า
Fighting อ่า
fighting นะคะ เป็นกำลังใจอ่าเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเนาะ
อ่าครับผม ใช่แล้วละครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนถามคุณโบนะครับว่าตอนนี้น้องมะลิอ่าได้ยินว่าน้องมะลิพูดภาษาอังกฤษได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับขอ
ค่ะ
sample นิดนึงนะครับ
มะลิคะ
น้องมะลิพูดได้ไหมเอ่ย
สมายได้ไหม
ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคำที่แบบดูตามการ์ตูนหรือว่าอะไรอย่าง
อ่า อ๋
อ๋
เงี้ยค่ะ แต่ที่
อ
อดูทำ
ชัดเจนที่สุดก็คงจะเป็น one two three
อ่
อ่
สี่
า
อย่างเงี้
า
แล้วนี้เรามีแบบทดสอบให้น้องมะลิเล่นด้วย
ยค่ะ
ครับผมแล้วก็
อ้าววาน
อ่า two อ่า
อ่ะ ขินเขิน
อ่าเขินค่ะ
น้องมะลิคะ
น้องมะลิคะ
อันนี้เลขอะไรคะ
น้องมะลิคะน้องมะลิคะน้องมะลิคะ
อันนี้เลขอะไรคะ
เลขอะไรคะ
ไหน อันนี้เลขอะไรคะ one อ่า
one อ่าเลขต่อไปนะคะมะลิคะ
Two,
อ๋อ
อ่า
three,
อ่า
รู้เก่งมากๆเลย
four,
four
five,
ต่อไปเลยค่ะ
six,
อ่า อ่า
seven, eight,
eight
nine, ten.
โอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับ อ่า
อ่า
ไหนไหนลองคำอื่นดูสิคะชะไมชะไมชะไมได้ไหม
สวัสดีไหมอ่า
Red,
สีอะไรอ่า
บลูอ๋อ
อ่า blue นะคะสีครับผมอ่าอ่าอ่าไปแล้วไปแล้ว
สี อ่ะไปไหนคะ
ไปไหนคะ
อยากเต้นแล้วเหรอ อยากเต้นหรือยังคะ
อยากเต้นหรือยังคะ
อ่ายังไม่เต้นตอนนี้อ่ะเต้นแล้วอ่ะไหนอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องมะลิเต้นหน่อยค่ะ
อ่า ครับ
เพลงหน่อยเพลงหน่อย ไม่เพลงไม่หนุกแล้วเต้น
อ่ะเพลงยังไม่มานะคะเต้นก่อนแล้ว
อ่า
อ่ามาแล้วค่ะ
อ่าเพลงมาแล้วครับ ยังไงคะยังไงคะ
ยังเขินอยู่ยังเขินอยู่หรือว่าเพลงยังมันไม่พอคะน้องมะลิ
เขินอยู่นะครับ
เอามาแล้วค่ะ อ่ะตกใจ
สงสัยเขินนะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไร
อ๋อมาอ่ะมาแล้วค่ะ
อ่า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  อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงค่ะยังไงคะ
อ่ะ เขินอยู่ยังเขินอยู่
เขินอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะมาทีละนิดค่ะ
อ่าจะมาทีละนิดอ๋อตอนนี้เพิ่งสตาร์ทเครื่องค่ะยังมาไม่เต็ม
ใช่เดี๋ยวรอตอนท้ายเนาะโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรากลับมาถามถึงคุณโบกันบ้างนะครับว่า
ค่ะ
สวัสดีครับ นี่ทุจ้าด้วยนะฮะ
พี่โก้
ครับ
น่ารักมากเลย
น่ารักมาก